กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มอบหมายให้ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคเป็นผู้ประสานกับภาคเอกชน ที่นำงานวิจัยนี้ไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ในชื่อ KEEN คุณสมบัติเด่นของสารขจัดคราบน้ำมันทางชีวภาพคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
โดย KEEN ประกอบด้วยกลุ่มจุลินทรีย์ย่อยน้ำมันปิโตรเลียมเอนไซม์
เนื่องจากเชื้อจุลินทรีย์ที่คัดเลือกมาจากแหล่งปนเปื้อนน้ำมันดิบ
และสารเร่งย่อยสลายทางชีวภาพ
จะทำหน้าที่ย่อยสลายน้ำมันให้กลายเป็น H2O หรือน้ำ
จะทำการย่อยสลายโมเลกุลของน้ำมัน ขจัดสิ่งสกปรก และบำบัดน้ำเสียไปในเวลาเดียวกัน
และ CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ต่างจากการใช้สารเคมีกำจัดคราบน้ำมันที่ยังคงหลงเหลือสารพิษอยู่ในระบบ
สารชีวบำบัดภัณฑ์จาก KEEN ได้แก่
นิเวศ
Oil Spill Control
การสาธิตนี้แสดงให้เห็นประสิทธิภาพของสารขจัดคราบน้ำมันทางชีวภาพ ด้านขวาคือการเทน้ำเปล่า จะเห็นว่าน้ำมันเกาะตัวลอยเหนือน้ำ ขณะที่ด้านซ้ายเทน้ำผสมสารขจัดคราบน้ำมันทางชีวภาพ ปรากฏว่าน้ำมันเกิดการแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ ก่อนที่จะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายไปจนหมดเพียงไม่กี่นาที